สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Indy ดับเบิลมาซอฟโดยโปรแกรมมั่วนะครับผม วันนี้ก็มาเสนอวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ในการเขียนติดต่อ Database ที่เป็น Access นะครับผม พอดีผมใช้ C Sharp นะครับ ติดต่อกับอ่า Database ที่เป็น Access นะครับผม โดย Access นั้นวิ่งอยู่ที่ระบบบริการอ่า Windows เซเว่น นะครับผม เวลาเราใช้ Windows เซเว่น แล้วเราเขียนติดต่อ Database โดยใช้ Provider นะครับผม Microsoft Jet สี่จุดศูนย์ ตามตัวนี้นะครับ มันจะไม่สามารถติดต่อได้นะครับผม มันจะ Error นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือฐานข้อมูล Access ผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่โฟลเดอร์ bin เลยนะครับ เขียนอิงผ่านเอานะครับผม อิงผ่านยังไงก็อิงผ่านแบบนี้ทำอ่าอิงผ่านแบบนี้นะครับ app path นะครับผม ใน วี บี ดอท เน็ต ก็มีนะครับ ใน วี บี หก ก็มี Java ก็น่าจะมีนะครับผม เดี๋ยวยังไม่ได้หาเฉยๆนะครับ อ่า ลองรันดูนะครับผม อันนี้คือฐานข้อมูลที่เป็น Access ผมนะครับ ผมใช้มันติดต่อตัวนี้นะครับผม ปกติแล้วถ้าเราในรันใน Windows เอ็กซ์ พี ธรรมดานะครับผมจะไม่มีปัญหานะครับ พอดีผมเสลอนะครับเสลอลง Windows เซเว่น นะครับผม แล้วเล่น หกสิบสี่ บิตด้วยนะครับ Windows เซเว่น หกสิบสี่ บิตด้วยไม่ได้เล่น สามสิบสอง บิตนะครับ มันก็เลยติดต่อไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับว่าติดต่อได้ไหมแอดมินนะครับ เลือกตัวนี้นะครับผม เห็นไหมครับ มันบอกว่าไม่สามารถติดต่อฐานข้อมูลได้นะครับผม อ้าว เป็นอย่างนี้แล้วผมจะลองโปรแกรมแล้วแก้ปัญหาข้อมูลได้ยังไงนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการนะครับ ปิดออกโปรแกรมออกก่อนนะครับ ดูนะครับ ลองเช็คตามโค้ดนะครับ มันจะบอกว่านะครับ เช็คไปที่ cat error นะครับผม error บอกว่า the Microsoft Jet สี่จุดศูนย์ provider is not registered on the local machine นะครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ วิธีการนะครับผมให้ stop ออกก่อนนะครับ stop เสร็จแล้วปุ๊บ อ่า ไปที่เมนูที่ชื่อว่า อ่า project นะครับผม มาที่ อ่า property ของมันนะครับ มันจะมีแอปพลิเคชันอะไรปกตินะครับผม ตรง build นะครับ build นะครับ ตรง ซี พี ยู ตรงนี้นะครับผม เราสามารถจะเลือกได้ว่าจะเป็นวิ่งที่ สามสิบสอง บิตหรือ หกสิบสี่ บิตนะครับ เอ็กซ์ แปดสิบหก นี่คือ สามสิบสอง บิตนะครับผม ในที่นี้ผมก็ขอเลือกเป็น สามสิบสอง บิตนะครับ ให้มันวิ่งกับ Access สามสิบสอง บิตนะครับผม อ่า save นะครับผม ตอนนี้ลองรันดูนะครับ ลองรันดูนะครับผม อ่า เข้าได้แล้วครับ โปรแกรมผมไม่มีปัญหาแล้วครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นโปรแกรมอย่างง่ายนะครับผม ในส่วนของ อ่า อ่า โปรแกรม โปรแกรมในส่วนของโปรแกรมบันทึก อ่า เขาเรียกอะไรนะครับ โปรแกรมบันทึก อ่า รถเข้ารถออกหรือลานจอดรถนั่นเองนะครับ โปรแกรมลานจอดรถนะครับผม volume หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งตัวนี้ผมจะเอาไปแปลงไปเป็น Java ให้ดูนะครับผมว่าถ้าเป็น Java App นะครับ จะเขียนยังไงนะครับผม ซึ่งหลักการใช้งานตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม อันนี้ตรวจสอบความพร้อมของกล้องบันไดนะครับ มาแล้วนะครับกล้อง อย่าดูหน้าผมเลยครับ อายเขานะครับ หัวเซอร์ๆนะครับ อ่ากล้องเราสามารถใช้ได้นะครับ วิธีการก็เก็บข้อมูลก็ไม่มีอะไรครับผม อ่าถ่ายรูปกล้องนะครับปั๊บ อ่าแล้วก็ถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับผม อ่าเราก็จะลงลงทะเบียนนะครับ ทะเบียนรถก็คือ x x x ขีด x x x นะครับ สมมุตินะครับ เรียบร้อยครับผมผมก็จะได้ในส่วนของอ่าทะเบียนรถมาแล้วนะครับ ขอปิดออกนะครับ ในส่วนดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลทะเบียนรถมาแล้วนะครับ นี่คือรูปของทะเบียนรถนะครับผม สามารถดูเลือกดูข้อมูลตอนไหนก็ได้นะครับผม หรือจะสามารถจะ export เป็นรูปภาพได้เลยนะครับ หรือ export เป็นอ่าเป็นไฟล์รูปทั้งหมดที่มีอยู่ในนี้นะครับผม หรือจะลบตรงนี้ทิ้ง ถ้าข้อมูลตัวนี้เราไม่เอาแล้วก็ลบทิ้งนะครับผม หรือเราจะออกรายงานนะครับ ออกรายงานได้นะครับ อ่ะผมไม่เลือกอะไรเลยดีกว่า โอเค ดูนะครับ เป็นยังไงเอ่ย นี่นะครับผมก็จะปริ้นออกมานะครับ ว่าเลขที่ เอกสารนะครับ คือตัวนี้นะครับผม ทะเบียนรถคือ x x ขีด x x นะครับผมวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันสิบเอ็ด นะครับ โอ้ยังไม่ได้ปรับวันที่นะครับ เวลาตึ๊ดๆนะครับ อันนี้คือรูปทะเบียนรถนะครับ ที่เราถ่ายได้นะครับผม ก็นี่คือตัวอย่างง่ายนะครับ ที่ผมเอามาแก้นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมนี้ผมจะเอาไปเขียนเป็น Java App ให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ลองติดตามดูนะครับ จากโปรแกรมมั่วนะครับผมดูซิว่าไอ้มั่วจะทำได้หรือเปล่านะครับ นี่โปรแกรมง่ายๆนะครับ เขียนเล่นๆมาได้นะครับผม ไม่ใช่งานบริษัทนะครับ อ่านะครับผมรู้วิธีการแก้ไขเลยนะครับผม อ่าคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผม